นี่ครับขี่รถผ่านนะครับ เห็นเจดีย์นะครับ เลยมีโอกาสสิแวะเขาไปเบิ่งนะครับ มาถ่ายคลิปให้เบิ่งครับว่า เป็นวัดอีหยังเนาะครับเนาะ อยู่อุทุมพรพิสัยนะครับ ริมห้วยอย่างงามเลยนะครับ เป็นเจดีย์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในกันว่ามีหยังแน่นะครับ เป็นตาเบิ่ง วัดป่าหนองหวายนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ก่อนสิฮอดวัด ป่าศรีมงคล รัตนารามนะครับ ที่มีพญานาคนะครับ วัดป่าหนองหวายครับตัวนี้วัดป่าหนองหวาย อยู่รอบๆห้วยเลยครับ นะครับเนี่ยเห็น เจดีย์สีทองนะครับ อยู่ข้างห้วยเลยครับ กำลังสิขอไปถ่าย คลิปมาให้เบิ่งนะครับว่า เป็นจังได อยู่ก่อนสิฮอดวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ อยู่ขวามือนะครับสามารถจากอุทุมพรพิสัยอยู่ขวามือ มีคนขายของหลายอยู่ดอกครับ ครับตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับวัดป่าหนองหวายนะครับที่มีเจดีย์นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันนะครับเนาะเดี๋ยวตามไปครับ เป็นพระธาตุแก้วนะครับ วัดป่าหนองหวายนะครับ เป็นพระธาตุแก้ว อยู่ก่อนวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับ ที่มีพญานาคนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับวัดป่าหนองหวายนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวนะครับ ของอุทุมพรพิสัยนะครับเนาะ บ่ไกลกันกับวัดป่าศรีมงคลรัตนารามครับอยู่ก่อนกันนิดนึงครับอยู่ขวามือนะครับสามารถจากอุทุมพรพิสัยนะครับ วัดป่าหนองหวายนะครับ เป็นพระธาตุแก้วนะครับเนาะเดี๋ยว สิลองย่างเขาไปเบิ่งข้างในก่อนนะครับ ว่ามี อหยังแหน่นะครับสำหรับท่านที่มาเที่ยวศรีสะเกษนะครับ หรือว่าสิไปวัดป่าศรีมงคลรัตนารามครับอย่าลืมครับแวะได้ครับ วัดป่าหนองหวายนะครับ พระธาตุแก้วครับ นี่แหละครับ พระธาตุแก้วนะครับเนาะ อยู่ริมห้วยเลยนะครับ นี่แหละครับ มีทั้งหนองมีทั้งห้วยเลยครับ บรรยากาศดีขนาดแล้ว โอ้ย เป็ดบ่นะลอยน้ำอยู่นะครับ บรรยากาศดีนะครับ วัดป่าหนองหวายนะครับ มีต้นไม้หลายร่มรื่น มีโอกาสมาเที่ยววัดป่าศรีมงคลรัตนาราม วัดพญานาคครับ ก็อย่าลืมแวะนะครับ แวะเที่ยวได้ครับ วัดป่าหนองหวายพระธาตุแก้วนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับเนาะ ร่มรื่นนะครับ ต้นไม้หลาย ติดลำห้วยนะครับ วัดป่าหนองหวาย ตำบลโคกจานนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในเจพระธาตุแก้วกันครับ โอ้ บรรยากาศงามอีหลีนะครับ มีโอกาสก็แวะมาได้นะครับเด้อ วัดป่าหนองหวายนะครับ มาเบิ่งพระธาตุแก้วครับ ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปครับ สิพาไปเบิ่งทางในครับ พระธาตุเกศแก้วเด้อครับ พระธาตุเกศแก้ว เว้าผิดว่างั้นนะ พระธาตุเกศแก้วครับ เข้ามาข้างในแล้วครับ งามครับ บรรยากาศข้างในนะครับ พระธาตุเกศแก้วนะครับ เรางามขนาดเลย เดี๋ยวไปกราบนมัสการก่อนสักหน่อยครับ นี่แหละครับ ป้ายเพิ่นมีพิธีอัญเชิญพระธาตุเกศแก้วนะครับ จากประเทศศรีลังกาเด้อครับ เพื่อมาประดิษฐาน ณ วัดป่าหนองหวายครับ ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันที่ 11 ถึง 19 มีนาคม 2564 นะครับ นี่ครับ ครับ เป็นจั่งใดกันแน่ครับ ไอ้พระธาตุเกศแก้วนะครับเนาะ อยู่ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ อยู่ขวามือนะครับ ก่อนที่จะไปวัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับเนาะ อยู่ขวามือนะครับ ถ้ามาจากอุทุมพรพิสัยนะครับเนาะ ถ้าจะไปวัดป่าศรีมงคลรัตนารามก็แวะมาเที่ยวได้นะครับเนาะ อยู่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์และกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ นะครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ